อันตราย
เบาะลมนิรภัยยิงได้
บ๊อบบี้จับกิ่งไม้เอาไว้
ฮะ กัปตันทีมดับเพลิงปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
กัปตันทีมดับเพลิงปูปู ปูปูโปรดช่วยบ๊อบบี้ด้วยจ้า
คุณครูแซนดี้ไม่ต้องห่วงกัปตันทีมดับเพลิงจะกู้ภัยเดี๋ยวนี้ปูนปูนต้นไม้ขึ้นหนาแน่นผมต้องหาก่อนว่าบ๊อบบี้อยู่จุดไหนเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะทำงาน
ปูปูฉันฉันอยู่ตรงนี้
หาเจอแล้วบ๊อบบี้ฉันกำลังมาช่วยแล้วปูนปูนบันไดหนีไฟปูนปูน
บ๊อบบี้จับแน่นๆนะ
ไม่ได้การฉันต้องหาทางตัดต้นไม้พวกนี้ก่อนปูนปูน เฮ้ย ฮะฉันคิดออกแล้วเลเซอร์ปลายปากกาปูนปูน
บ๊อบบี้จับไว้นะ
เยอะเยอะเยอะ ปูปูช่วยช่วยด้วย
บ๊อบบี้ไม่ต้องกลัว เรียบร้อยบ๊อบบี้ค่อยๆก้าวลงที่บันไดหนีไฟฉันจะรับนายเองปูนปูน
บัลลี่
บัลลี่อย่าเหยียบฉันสิ
ระวัง
ฉันสิกิ่งไม้จะหักแล้วจะหักจริงๆแล้วนะจะหักจริงๆแล้วนะ
อันตราย
เบาะลมนิรภัยยิงได้
โอ้ ปูปู่คุณครูแซนดี้ต่อไปผมไม่กล้าแล้วฮะ
หืม บ๊อบบี้จ๊ะสำนึกผิดก็ดีแล้วต่อไปอย่าดื้ออย่าซนอีกนะ
อ๋อ
บ๊อบบี้ปีนต้นไม้อันตรายนะต่อไปห้ามทำแบบนี้อีกนะถ้าหยิบของบนที่สูงไม่ถึงพวกเราควรให้ผู้ใหญ่ช่วยนะปูนปูน
ฉันฉันทราบแล้วล่ะ
นี่บ๊อบบี้เรามาแข่งกันอีกรอบครั้งนี้เครื่องบินฉันต้องบินไกลกว่าเดิมแน่
ได้เลยโดบี้งั้นมาใช้อาวุธลับกัน ฮ่า
อ่า อ่า
เอออ้า
บ๊อบบี้ระวังนะ
อ้า ขอบคุณมากนะผู้หมวดปูปู
อืม บ๊อบบี้รีบหลบในที่ปลอดภัยกับเพื่อนๆ
ปูปูหุ่นไดโนเสาร์อาละวาดมาช่วยพวกเราด้วย
เข้าใจแล้วสคูบัสปูปูเริ่มภารกิจปุนปุน
สี่ตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
หุ่นไดโนเสาร์อาละวาดคุกคามความปลอดภัยของเด็กๆต้องรีบช่วยด่วนเราควรเลือกโหมดรถตำรวจ ปูปูแปลงร่าง ผู้หมวดปูปูปฏิบัติการ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออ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  เออ
ผู้หมวดปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
เย้ผู้หมวดปูปูมาแล้ว
ปูปูบ๊อบบี้โดนไดโนเสาร์เล่นงานแล้ว
ฮะแย่แล้วหุ่นเดินเข้าประชิดตัวบ๊อบบี้แล้วผู้หมวดปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน บ๊อบบี้ระวังนะ
ขอบคุณมากนะผู้หมวดปูปู
อืม บ๊อบบี้รีบหลบในที่ปลอดภัยกับเพื่อนๆที่นี่ฉันจัดการเอง
เออเออ
อะ เออ เออเออ ก่อนอื่นต้องควบคุมหุ่นให้ฟังคำสั่งปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันยิงกระสุน อะเออโถ่เอ้ยเล็กไปเหรอฮะ เฮ้ยเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ อะ ขนาดของเป้าหมายใหญ่เกินไปไหมปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันยิงกระสุนยิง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  อะเออเออ ดีมากแบบนี้สิถึงเป็นคู่ปรับของกัปตันปูปู เฮ้ย ว้าว ทำไงถึงจะหยุดการเคลื่อนไหวของหุ่นได้นะ ฮ่าฉันคิดออกวิธีหนึ่ง ปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันยิงกระสุน เฮ้ย ฮ่าเฮ้ ปราบไดโนเสาร์ยักษ์สำเร็จลุล่วงปุนปุน
เลย ปูหล่อที่สุด
เฮ้เฮ้ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน อ๋อ อืมผึ้งฝูงนี้ดื้อมากๆต้องหาวิธีอื่นซะแล้ว
ปูปู ตอนนี้เราเจอเรื่องยุ่งแล้วล่ะ
ฮะ เข้าใจแล้วสคูบัสปูปูเริ่มภารกิจปุนปุน
สีก็ทางพร้อมให้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
รังผึ้งหล่นลงมาบนพื้นผึ้งกำลังโจมตีคนใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงขับไล่ผึ้งได้เราควรเลือกใช้โหมดรถดับเพลิง ปูปูแปลงร่าง กัปตันทีมดับเพลิงปูปูปฏิบัติการ กัปตันทีมดับเพลิงปูปูมาช่วยแล้วปุนปุน
กัปตันทีมดับเพลิงปูปู
ให้เป็นหน้าที่ฉันกัปตันทีมดับเพลิงปูปูกู้ภัยด่วนปุนปุนปืนฉีดน้ำแรงดันสูงยิง หมดปัญหาแล้วปุนปุน อ๋อ อืมผึ้งฝูงนี้ดื้อมากๆต้องหาวิธีอื่นซะแล้ว หืม หืม รังผึ้งเหรอผมคิดวิธีดึงดูดผึ้งได้แล้วคุณครูแซนดี้ผมขอฝากเด็กๆด้วยนะครับ
ระวังตัวด้วยนะ
อืมเจ้าผึ้งน้อยบ้านของพวกนายอยู่ที่นี่แล้ว ฮะเฮ้ย
ฮะ
ฮะ
ไปนะออกไปนะอย่ามาต่อยฉัน
อ้าวต้นไม้ต้นนี้แน่เลยฝูงผึ้งน้อยต่อไปที่นี่คือบ้านใหม่ของพวกนายแล้ว ภารกิจขับไล่ผึ้งสำเร็จแล้วปูนปูน
ตบสายฟ้าของสะพาน
พายุไซโคลน
โดบี้
โดบี้บาร์บี้พวกนายเท่มากเลย
ผึ้งตัวสุดท้ายเรียบร้อย
เอาละโดบี้ฉันยอมรับแล้วว่าพวกเราคือผู้แข็งแกร่ง
ฉันแข็งแกร่งอยู่แล้วโดนต่อยตั้งหลายตุ่มยังไม่ร้องสักแอะเก่งปะล่ะ
ฉันก็โดนนะฉันก็เก่งนะ
โดบี้กับบ๊อบบี้พวกเธอโดนผึ้งต่อยเหรอจ๊ะต้องรีบทายารู้ไหม
ไม่กลัวเพราะเราเป็นลูกผู้ชาย
ใช่เราไม่กลัวหรอก
โย
กลับมาแล้ว
ปูปูขอบคุณนายมากนะที่ช่วยพวกเราแก้ปัญหา
ขอบคุณ
ปูปูมากนะ
ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปู
แมลงบินกลับมาอีกแล้ว ปูปูต้องรีบหาวิธีใหม่แล้ว
ปูปูผักจะโดนกินหมดแล้ว
ว้าวแมลงในสวนผักเยอะชะมัด คุณหมอปูปูรีบช่วยด่วนจีปูนปูน ว้าวเฮ้จับแมลงที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพผักเถอะ เฮ้ฮ่า เฮ้ฮ่าเฮ้ ฮะไอ้ยะ หมายจับแมลงไม่ได้ผลฮะ ไม่เป็นไรฉันจะเป่าพวกมันให้ไปที่อื่นปูนปูน
สำเร็จแล้ว
แมลงบินกลับมาอีกแล้ว ปูปูต้องรีบหาวิธีใหม่แล้ว
ได้เลยเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะวิเคราะห์สาเหตุการเกิดแมลงในสวนผักปูนปูน ที่แท้ก็ไม่แขวนสติกเกอร์กันแมลงทำให้แมลงแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วแบบนี้นี่เองปูนปูน
ฮะ สติกเกอร์กันแมลงเหรอ ฉันไม่ทำหน้าที่กำจัดแมลงให้ดี ฉันขอโทษด้วยนะ
แพนดี้ ลำบากนายแล้วตอนนี้มาช่วยกำจัดแมลงให้หมดจากสวนผักกันดีกว่านะปูนปูน
ปูปู ฉันจะช่วยงานเต็มที่เลย
ฉันก็ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮะ
ฉันก็ช่วยด้วย
ฉันก็ช่วยด้วย
อ่าฮะทุกคนร่วมแรงกันแมลงก็จะหมดไปในพริบตาปูนปูนเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ โหลดข้อมูลฆ่าแมลงปูนปูนดาวน์โหลดสำเร็จแล้ว ทำการฆ่าแมลงเริ่มหน้าบัดนี้ปูนปูนแมลงเม่าชอบของหวานหวาน เอาน้ำตาลน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำก็สามารถดึงดูดพวกมันเข้ามาได้แล้ว
ว้าว
พวกแมลงมีแมลงแก้วจริงๆด้วย
มีหนอนที่ยังไม่โตอยู่ในดินจำนวนมากต้องกำจัดพวกมันออกซะปูนปูน
ขุดขุดขุดต้องขุดตัวหนอนออกจากแปลงให้หมด
ใครก็ได้ช่วยที
โอ้แพนดี้ตัวหนอนซ่อนตัวอยู่ชั้นผิวดินไม่ต้องขุดลึกมากหรอกปูนปูน ตัดกิ่งไม้และใบเหลืองออก ไล่หนอนผีเสื้อไป แขวนสติกเกอร์กันแมลงเพื่อฆ่าแมลงวัน
ติดหนึบแล้วหนึ่ง
สุดท้ายฉีดพ่นด้วยสเปรย์สารอาหารปูนปูน
ยอดเยี่ยมเลยต้นอ่อนผักสวนครัวไม่ป่วยแล้ว คุณครูแซนดี้ต่อไปผมจะตั้งใจฆ่าแมลงไม่แอบขี้เกียจอีกแล้วฮะ
แพนดี้ ครูเชื่อว่าเธอทำได้แน่จ้ะ
แพนดี้พวกเราจะร่วมแรงช่วยกันกำจัดแมลงนะ
พอถึงวันเก็บผลผลิตทุกคนก็ได้กินผักสวนครัวหวานกรอบแล้วล่ะ